สวัสดีครับ สาลิกามาคุย Magpie Talk EP ห้าสิบสี่ กับผม OffChainon ครับ เรากลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปหลายวัน เนื่องจากว่าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นหยุดเตะเลื่อนเตะนะครับ จากการสวรรคตของควีนอลิซาเบธที่ สอง นั่นเองนะครับ สัปดาห์นี้นิวคาสเซิลของเรามีโปรแกรมกลับมาเตะกันอีกครั้ง และเป็นโปรแกรมที่น่าสนใจมากๆ เนื่องจากว่าเอ็ดดี้ฮาวครับต้องพาทีมนิวคาสเซิลเจอกับทีมเก่าของเขาอย่างบอร์นมัธนั่นเองนะครับต้องมารอดูนะครับว่าบรรดาผู้เล่นที่บาดเจ็บไปนั้นจะมีกี่คนที่กลับมาได้ในเกมนี้ ขณะเดียวกันครับแม้ว่าตลาดซื้อขายนักเตะจะปิดตัวลงไปแล้วในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่นิวคาสเซิลยังมีข่าวสนใจคนนั้นคนโน้นคนนี้เต็มไปหมดเลยนะครับล่าสุดมีข่าวสนใจกองหน้าดาวรุ่งชาวออสเตรเลียที่กำลังจะมีอายุครบ สิบแปด ปี เขาเป็นใครติดตามพร้อมกันใน อี พี นี้ครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปพรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้ระหว่างนิวคาสเซิลกับบอร์นมัธนะครับ มาดูรายชื่อ ยี่สิบห้า นักเตะที่นิวคาสเซิลส่งให้กับทางพรีเมียร์ลีกกันหน่อยนะครับว่ามีใครบ้าง แน่นอนนะครับ มีผู้รักษาประตูคนใหม่ที่เพิ่งจะมาร่วมทีมสดๆร้อนๆ ด้วยสัญญาระยะสั้นอย่างลอริสคาริอุสหมดสัญญากับลิเวอร์พูลก็ว่างงานอยู่ไม่กี่เดือนนะครับ ได้มาร่วมทีมนิวคาสเซิลเรียบร้อยแล้ว มีชื่ออยู่ใน ยี่สิบห้า คนครับ คนที่หลุดออกไปมีเอมิลคราฟครับ แบ็กชาวสวีเดนที่ได้รับบาดเจ็บในเกมถ้วยคาราบาวครับ ที่เราชนะทรานเมียโรเวอร์สมาได้นะครับ ขณะที่ สอง ผู้เล่นที่ตอนแรกมีการคาดหมายกันว่าน่าจะไม่มีชื่ออย่างจอนโจเชลวีและคาวดาโล ก็ปรากฏว่าก็ยังมีชื่อเป็น ยี่สิบห้า คนของนิวคาสเซิลอยู่ดีนะครับ แม้ว่าทั้งสองคนยังมีปัญหาอาการบาดเจ็บนะฮะ นั่นหมายความว่าทั้งเชลวีและคาวดาโลเองเนี่ยอาจจะไม่ได้เจ็บมากหรือเปล่า อาจจะกลับมาทันในช่วงปลายของครึ่งฤดูกาลแรกก็เป็นไปได้นะครับ คนที่หลุดไปอีกหนึ่งคนก็คือผู้รักษาประตูมือสามครับ อย่างมาร์คกิเลสพีครับ เท่ากับว่าประตูของเรานะครับ สามคนก็จะมีนิกโป๊ป คาริอุส แล้วก็คาวดาโลนะครับ ค่อนข้างปึกทีเดียวนะครับ เชลวีเองก็เจ็บไปนานนะครับ ถ้ามีชื่อแบบนี้อาจจะมีลุ้นกลับมาทันก่อนฟุตบอลโลกก็เป็นไปได้นะครับ อ่ะ เรารู้ ยี่สิบห้า คนของนิวคาสเซิลไปแล้วนะครับ มาพรีวิวศึกพรีเมียร์ลีกนัดที่ เจ็ด ของฤดูกาล นิวคาสเซิลจะเปิดสนามเซนต์เจมส์พาร์คต้อนรับการมาเยือนของทีมเก่าเอ็ดดี้ฮาวบอร์นมัธนั่นเองครับ เสาร์นี้เวลา สามทุ่มตรงครับ นิวคาสเซิลสภาพทีมล่าสุดครับ ขาดตัวหลักอย่างแม็กซิแมงวิลสันและบรูโน่นะครับ ซึ่งเกมในสุดสัปดาห์นี้มีข่าวว่าแม็กซิแมงกับวิลสันเนี่ยยังเจ็บอยู่นะครับ ไม่น่าจะกลับมาทัน ส่วนบรูโน่กิมาไรส์ครับ ต้องรอเช็คสภาพความฟิตนะครับ ว่าจะสามารถลงเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงได้หรือไม่ อาจจะต้องเริ่มจากมานั่งสำรองไปก่อนนะครับส่วนทางบอร์นมัธครับ ตัวหลักหลายคนอยู่ครบครับ ทั้งประตูที่ย้ายมาจากบาร์ซ่าอย่างเนโต้นะครับ กองกลางตัวสำคัญอย่างลุยส์คุก หรือว่าเจฟเฟอร์สันเลอมา แล้วก็กองหน้าอย่างโดมินิกโซลันเก้ด้วยครับ มาคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของนิวคาสเซิลกันดีกว่านะครับ ผู้รักษาประตูเป็นใครไปไม่ได้ต้องเป็นนิกโป๊ปแน่นอนครับ กองหลังครับ น่าจะเป็นคีแรนทริปเปียร์ แมตต์ทาร์เก็ต ฟาเบนแชร์ แล้วก็สเวนบอตแมนครับ กองกลางครับ โจลินตัน ชอนลองสตาฟ แล้วก็โจวิลล็อก สามประสานในแดนหน้าครับ มิเกล อามิรอน รันเฟรเซอร์ แล้วก็อเล็กซานเดอร์ อีซักนะครับ ก็จะเป็นชุดเดิมนะครับจากเกมที่แล้วที่เสมอกับพาเลสมา ศูนย์ ประตูต่อศูนย์นะครับ ถ้ามีเปลี่ยนอาจจะมีเปลี่ยนคู่เซนเตอร์นะครับ อันนี้เดาใจเอ็ดดี้ฮาวนะครับจาก สองสาม แมตช์ที่ผ่านมามีการ rotation คู่เซนเตอร์นะครับ แต่ว่าหลังจากจบแมตช์นี้เนี่ยก็จะเว้นว่างเป็น FIFA Day ให้กับทีมชาตินะครับ ก็เลยไม่แน่ใจว่าฮาวเนี่ยแกจะ rotation ในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟหรือเปล่านะครับ และที่สำคัญอาทิตย์ที่แล้วก็ไม่มีโปรแกรมเตะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ฟิตสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเป็นชุดเดิมกับที่เสมอพาเลสมา ศูนย์ศูนย์ ยกเว้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งเซนเตอร์ที่แดนเบิร์นหรือว่าจามาลาเซลก็พร้อมที่จะลงสนามเช่นกันครับ ส่วนในตำแหน่งกองกลางถ้าบรูโน่กิมาไรส์กลับมาฟิตสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้ลองสตาฟหลุดไปนั่งสำรองนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยคิดว่าบรูโน่กิมาไรส์น่าจะยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะมีชื่อกลับมาเป็นสำรองเท่านั้นครับ ฟอร์มนัดล่าสุดของทั้งสองทีมครับ ไปดูนิวคาสเซิลกันก่อนครับ เสมอกับพาเลสมา แต่ว่ารูปเกมดีกว่าเยอะโอกาสเพียบ แต่ว่าจบสกอร์ไม่คม รวมถึงปัญหา วี เอ อาร์ ที่ถูกริบประตูคืนไปที่เราเคยถกเถียงกันไปแล้วในคลิปก่อนนะครับ ส่วนบอร์นมัธครับ นับตั้งแต่ที่แพ้ลิเวอร์พูลเละเทะ ศูนย์ต่อเก้า ปลดสกอตต์ปาร์เกอร์ไปแข่งมา สอง นัดยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ เสมอวูฟแฮมตัน ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ สาม ประตูต่อสอง แบบสุดมันเลยนะครับ ทำให้ตอนนี้บอร์นมัธเองพวกเขาก็มั่นใจมากขึ้น ส่วนนิวคาสเซิลกลายเป็นทีมจอมเสมอไปแล้วครับ คือเราแพ้ยากแต่ก็ชนะยากเหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่ามีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเยอะ ทำให้มีปัญหาในการจบสกอร์พอสมควร แม้ว่าจะสร้างสรรค์สถิติ สร้างสรรค์โอกาสได้ดีมากๆแล้วก็ตามนะครับ ไปดูสถิติเก่าการเจอกันของคู่นี้ครับ นิวคาสเซิลกับบอร์นมัธเจอกันมา แปด ครั้ง นิวคาสเซิลดีกว่าครับ ชนะไปได้ถึง สี่ ครั้ง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ สอง ครับ โดยเกมนัดล่าสุดที่เจอกันครับ นิวคาสเซิลบุกไปชนะบอร์นมัธได้ถึงถิ่นครับ สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับ นี่คือพรีวิวก่อนเกมนะครับ ซึ่งความเห็นของผมนะครับ ผมคิดว่าแมตช์นี้ไม่น่ามีปัญหาสำหรับนิวคาสเซิลครับ ยิ่งถ้าได้เร็วมีโอกาสที่จะชนะแบบไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับ แม้ว่าบอร์นมัธเนี่ยสองเกมหลังจะยังไม่แพ้ใครนะครับ แต่ว่าด้วยขุมกำลังตัวผู้เล่นแล้วก็ความมั่นใจบรรยากาศในทีมต่างๆนานาเนี่ยผมยังเชื่อมั่นนะครับว่านิวคาสเซิลจะคว้าสามแต้มในเกมนี้ได้อย่างแน่นอนครับ สลับไปดูข่าวคราวการซื้อขายตัวผู้เล่นกันหน่อยนะครับ หลังจากที่เรามีข่าวกับผู้เล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา ล่าสุดครับเรามีข่าวกับกองหน้าดาวรุ่งวัยจะ สิบแปด ปีของทีม Central Coast Mariners ในลีกออสเตรเลีย ชื่อว่ากาแลงคู วันนี้เราไปทำความรู้จักกับเจ้าหนูคนนี้กันในสาลิกาทรานเฟอร์ครับ garangkuol ครับมีสถิติยิงไป สี่ ประตูจากการลงสำรอง เก้า นัดนะครับ เท่ากับว่าเฉลี่ยยิงไป สอง ประตูกว่าๆต่อ เก้าสิบ นาทีนะครับ เขาโดดเด่นจนถูกจับตามองนะครับในตอนที่ได้รับเลือกอยู่ในทีม A-League All Star ในเกมเจอกับบาร์เซโลนาเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ลงไปโชว์ฟอร์มวิ่งฉีกแนวรับบาร์ซ่าจนปั่นป่วนมาแล้ว ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่เกมอุ่นเครื่องก็ตามนะครับ และตอนนี้มีข่าวว่าทีมชาติออสเตรเลียเนี่ยมีแนวโน้มจะเรียกเจ้าหนูคนนี้ติดทีมชาติชุดใหญ่ด้วยนะครับ มีโอกาสที่จะได้ลงดวลกับนิวซีแลนด์ครับที่มีคริสวูดกองหน้าของเราอยู่ในทีมด้วย มีรายงานล่าสุดนะครับว่านิวคาสเซิลสนใจ garangkuol เป็นอย่างมากครับ และตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับนิวคาสเซิลได้แล้ว โดยจะเซ็นสัญญายาว สี่ ปี ได้รับค่าเหนื่อยประมาณ สองหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับ แต่เจ้าตัวเนี่ยจะอยู่กับทีมเก่าอย่าง Central Coast Mariner ในการแข่งขัน A-League ออสเตรเลียไปก่อนจนถึงเดือนมกราคม ถึงจะย้ายมานิวคาสเซิลต่อไปครับ ดูแล้วดีลของเจ้าหนูคนนี้เนี่ยก็เป็นดีลในระยะยาวแน่นอนนะครับแดนแอชเวิร์ธเป็นคนที่ชอบปั้นเด็กอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ได้มาเสริมชุดใหญ่ที่จะทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นในตอนนี้นะครับ แต่ว่าเอามาเสริมอาจจะเป็นชุด ยู ยี่สิบสาม เพื่อกะเกงไว้ในอนาคตนั่นเอง เอามาปั้นนะฮะว่าง่ายๆนะครับ ส่วนบรรดาผู้เล่นคนอื่นๆที่มีข่าวกับเราในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ ล่าสุดเนี่ยทาง Chronicles ครับเขาได้รวบรวมรายชื่อ เจ็ด นักเตะที่นิวคาสเซิลคาดว่ายังสนใจอยู่และคุยต่อได้ในช่วงมกราคมหน้าหนาวนี้นะครับ มีใครกันบ้างครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าเป็นชื่อที่คุ้นหูอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เชื่ออีกเหมือนกันว่าแฟนๆก็อยากได้หลายคนครับ ไม่ว่าจะเป็นยูริทิลมันส์ครับ ยังเจรจาสัญญากับเลสเตอร์ไม่คืบครับ และมกราคมนี้คือโอกาสสุดท้ายแล้วที่เลสเตอร์จะได้เงินจากทีมอื่นนะครับ มิเช่นนั้นสัญญาของทิลมันส์ใกล้หมดทุกทีเลสเตอร์จะเสียไปแบบฟรีๆเลยนะครับ และสถานการณ์ของเลสเตอร์ในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ก็ไม่สู้ดีด้วย สาม นักเตะของเชลซีที่ยังมีข่าวกับเราก็ต้องดูนะครับว่าแกรมพอตเตอร์กุนซือคนใหม่เนี่ยจะใช้งาน สาม คนนี้มากน้อยขนาดไหน นั่นก็คือกาลาเกอร์ พูลิซิส และโบรยาครับ เมื่อคืนนี้เกมของเชลซีในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก สาม คนนี้ก็ยังเป็นสำรองครับ แล้วก็ลงมาเป็นสำรองทั้ง สาม คนครับ ถ้าเกิดว่าถึงมกราคม สาม คนนี้ยังมีโอกาสลงสนามแบบจำกัดจำเขี่ยเนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับที่อาจจะย้ายแบบยืมตัวหรือย้ายแบบถาวรมานิวคาสเซิลนะครับ เพราะว่าเป็น สาม คนที่มีข่าวกับเรามาโดยตลอดเช่นกันครับ ส่วนเจ้าเปโดรของวัตฟอร์ดน่าจะจบลงไปแล้วหลังจากที่อเล็กซานเดอร์อิซักย้ายมาร่วมทีมนิวคาสเซิลนะครับ แม้ว่าเจ้าตัวจะอยากเล่นพรีเมียร์ลีกมากกว่าแชมเปี้ยนชิพก็ตามครับ ขณะที่แจ็คแฮร์ริสันของลีดส์ยูไนเต็ดครับดูทรงแล้วเราอยากได้แต่การพูดคุยกับลีดส์นั้นคุยยากซะเหลือเกินครับ แล้วลีดส์เองก็ต้องการค่าตัวไม่น้อย เช็คเช่นเดียวกันกับมูซาเดียบี้ครับโอกาสได้น้อยซะเหลือเกินเพราะว่าค่าตัวแพงแสนแพงครับและไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นก็ไม่ได้อยากจะปล่อยแถมเกมล่าสุดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับเลเวอร์เนี่ยเดียบี้ยิงประตูได้ด้วยนะครับในเกมที่ชนะแอตมาดริดสองต่อศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นดูทรงแล้วบรรดาเจ็ดคนนี้คุณคิดว่าเรามีโอกาสได้ใครครับผมคงบอกยากนะครับว่าเรามีโอกาสได้ใครแต่ถ้าดูจากความเป็นไปได้ทั้งหมดเนี่ยผมรู้สึกว่าผมขอวงไปที่ยูริทิลมันส์นะฮะที่มีโอกาสได้มากที่สุดแล้วตัวนักเตะเองก็น่าจะอยากย้ายมานิวคาสเซิลไม่น้อยเช่นกันนะครับส่วนคนอื่นๆเนี่ยผมว่าดูแล้วยากมากๆครับโดยเฉพาะดีลของมูซาเดียบี้ที่แม้ว่าตำแหน่งปีกจะเป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่เราต้องการมากก็ตามนะครับปิดท้ายวันนี้ครับผมมีสองภาพนี้มาให้ดูกันหน่อยครับบรูโน่ กิมาไรส์ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยพอใจกับ stat ของตัวเองในเกม ฟีฟ่า ยี่สิบสามเนี่ยครับหลายคนมองว่าเอ๊ะบรูโน่แกอาจจะงงก็ได้นะครับว่าเอ๊ะแกมีค่าพลังการเลี้ยงดีกว่าการจ่ายอีกเหรอนะแฟนบอลถามครับแบบเอ๊ะบรูโน่เนี่ยค่าพลังการจ่ายน่าจะมากกว่าการเลี้ยงหรือเปล่านะครับหรือว่าทีมงานฟีฟ่าเนี่ยไปเห็นแกเลี้ยงพลิ้วหลบใครมาในตอนไหนนะเออเนี่ยครับก็ขำๆนะครับบรูโน่แกก็ออกมาโพสต์แบบนี้นะครับส่วนอลังซังแม็กซิแมงครับเกมในสุดสัปดาห์นี้ยังไม่น่าจะได้ลงสนามไม่ได้อวดทรงผมทรงใหม่ครับตัดสั้นเลยครับแปลกตาเลยนะครับนี่ถ้าอยู่ในสนามเนี่ยคนพากย์จะจำได้อยู่หรือเปล่าแหมแต่จำได้อยู่แล้วละครับสีสันแกเยอะมีจุดเด่นให้จำเยอะนะฮะแต่ว่าหลังจากนี้ไม่มีอะไรให้มาพลุงพลังอยู่บนหัวแล้วหรือกลัวโดนดึงผมแบบมาร์คคูคูเรย่าหรือเปล่าเนี่ยอันนี้แซวนะครับก็เอามาฝากทิ้งท้ายกันแบบนี้นะครับนี่คือสาลิกามาคุย Magpie Talk EP ห้าสิบสี่ครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กับคลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามให้กับ channel ของเราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวหลังเกมระหว่างนิวคาสเซิลกับบอร์นมัธเรามาคุยกันในไลฟ์นะครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ